เหตุการณ์คดีสุดสะเทือนขวัญเมื่อชายคนหนึ่งถูกต้องสงสัยว่าฆ่าหั่นศพภรรยาโดยมีลูกน้อยวัย5ขวบและ4ขวบเป็นพยานเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแต่ว่าก็ไม่สามารถหาศพของผู้เป็นแม่พบแต่อย่างใดสวัสดีครับมีเรื่องไรเล่าในตอนนี้จะเป็นเรื่องราวคดีฆ่าหั่นศพที่เคยเป็นข่าวโด่งดังในไต้หวันเมื่อปี 1980 ที่คดีนี้มันเป็นเรื่องราวที่สุดพิศวงเป็นอย่างมากที่รู้ว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัยในการฆ่าหั่นศพแต่ว่าทางตำรวจก็ไม่สามารถหาศพของผู้เสียชีวิตได้มาติดตามฟังกันดูนะครับว่าตำรวจจะสามารถตามหาคนร้ายรายนี้มาลงโทษได้หรือไม่โดยที่คดีนี้มันเริ่มต้นมาจากวันหนึ่งนางเฉินผู้เป็นแม่ของผู้เสียชีวิตได้บอกกับนายเหยาเจิ้งหยวนลูกเขยให้พาหลานมาหาที่บ้านหน่อยอยากเจอหน้าเพราะคิดถึงแล้วก็ได้ให้ลูกชายทำทีชวนนายเหยาดื่มเพื่อมอมเหล้าส่วนนางเฉินผู้เป็นย่าก็ได้พาหลานแยกออกมาจากผู้เป็นพ่อและได้ไถ่ถามถึงอูหลุนยุ่นผู้เป็นลูกสาวของเธอว่าตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนแต่สิ่งที่เด็กทั้งสองตอบกลับมามันทำให้ยายฟังแล้วแทบล้มทั้งยืนพ่อฆ่าแม่พ่อแยกหัวมือและเท้าของแม่ออกมาด้วยนี่คือคำตอบของคนที่เป็นยายได้รับจากหลานตัวน้อยทั้งสองคนเมื่อได้ยินดังนั้นนางเฉินได้ถามหลานอีกครั้งและก็ได้บันทึกเสียงคำตอบของหลานเพื่อนำไปแจ้งความกับตำรวจในเวลาต่อมานายเหยาเจิ้งหยวนจึงถูกจับกุมเป็นผู้ต้องสงสัยว่าจะเป็นคนฆ่าหั่นศพภรรยาตัวเองโดยที่มีลูกของเขาทั้งสองคนนั้นเป็นพยานให้การกับตำรวจในคดีนี้เหยาเจิ้งหยวนกับอูหลุนยุ่นทั้งคู่ยังเป็นวัยรุ่นคบกันไม่นานก็แต่งงานมีลูกด้วยกัน2คนลูกชายคนโต5ขวบลูกสาวคนเล็ก4ขวบทั้งครอบครัว4คนแต่หาเงินแค่เพียงคนเดียวเงินทองที่มีใช้มันก็มักจะขัดสนอยู่บ่อยครั้งอูหลุนยุ่นมักจะโทรไปปรับทุกข์และขอหยิบยืมเงินจากนางเฉินผู้เป็นแม่อยู่บ่อยๆเพื่อนำเงินมาจุนเจือในครอบครัววุฒิภาวะของเขาทั้งคู่อาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีลูกในตอนนี้มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองจึงมีปากเสียงและทะเลาะกันอยู่แทบจะทุกวันอูหลุนยุ่นภรรยาก็ได้ไล่สามีให้ไปทำงานออกไปเดินเรืออีกครั้งเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวหลังจากที่เขาลาหยุดพักไม่ออกเรือมาหลายเดือนแล้วเหยาเจิ้งหยวนก่อนที่จะเกิดเหตุเขาได้ไปทำงานเป็นลูกเรืออยู่หลายเดือนก่อนที่จะกลับมาอยู่ที่บ้านได้เพียง3วันอูหลุนยุ่นภรรยาก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหลายสัปดาห์ผ่านไป นางเฉินก็ไม่สามารถติดต่อลูกสาวของเธอได้เพราะโดยปกติอูหลุนยุ่นก็มักจะโทรไปขอยืมเงินเธออยู่บ่อยครั้งด้วยความเป็นห่วงลูกและหลานนางเฉินจึงได้บุกไปหาที่บ้านของลูกเขยแต่เธอก็ต้องกลับพบว่าลูกเขยได้ขายบ้านและย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วนางเฉินจึงพยายามติดต่อกับลูกเขยจนสำเร็จจึงได้สอบถามกับลูกเขยไปว่าลูกสาวตนไปไหนทำไมติดต่อไม่ได้เหยาเจิ้งหยวนผู้เป็นลูกเขยตอบได้แต่เพียงว่าอูหลุนยุ่นทะเลาะกับตนและได้หอบเสื้อผ้าหนีไปแล้วตอนนี้ก็ไปอยู่ไหนแล้วไม่รู้ด้วยเมื่อดูจากรูปการแล้วเรื่องนี้มันชักแปลกๆถ้าอูหลุนยุ่นหนีออกจากบ้านไปแต่ทำไมไม่เคยโทรหาตนผู้เป็นแม่มาพูดคุยปรับทุกข์อย่างเช่นที่เคยทำนางเฉินจึงคิดว่าอาจจะมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับลูกสาวจึงหลอกล่อให้ลูกเขยมาหาที่บ้านเพื่อจะมอมเหล้าจะได้ลองเค้นถามหาความจริงเอากับหลานดูและนางเฉินจึงได้รู้เรื่องราวฆาตกรรมหั่นศพจากปากหลานของเขาทั้งสองคนเมื่อทั้งคำให้การจากเด็กและได้ลองปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดนายเหยาเจิ้งหยวนจึงหนีไม่พ้นตกเป็นผู้ต้องสงสัยและโดนจับกุมตัวในคดีฆ่าหั่นศพภรรยาตัวเองไปในที่สุดการสืบสวนตำรวจได้สอบปากคำพยานตัวน้อยสองคนเด็กทั้งสองไม่มีอาการตกใจแต่อย่างใดกับเหตุการณ์ที่ได้เล่าออกมาก็ต่างพูดตรงกันและตอบเหมือนเดิมแทบจะทุกครั้งที่ถูกซักถามพ่อทะเลาะกับแม่พ่อทุบตีใช้เข็มขัดตีแม่พ่อฆ่าแม่พ่อแยกหัวแม่ออกมาแต่เป็นตำรวจเสียเองที่ต้องตกใจกับคำให้การของพยานตัวน้อยแต่คดีนี้มันไม่ง่ายอย่างที่คิดเมื่อเริ่มสืบสวนหาหลักฐานแต่ก็กลับไม่พบอาวุธสังหารและก็ยังไม่พบศพอีกด้วยทีมนิติเวชจึงได้เข้าตรวจสอบหาคราบเลือดจากภายในบ้านสารเคมีที่ตรวจจับปฏิกิริยาของเลือดทั่วภายในบ้านแต่ก็กลับไม่พบร่องรอยของคราบเลือดแม้แต่หยดเดียวทางตำรวจจึงได้กลับไปสอบถามพยานตัวน้อยอีกครั้งถึงตำแหน่งที่พ่อเอาศพไปซ่อนเอาไว้เด็กทั้งสองก็ได้ให้คำตอบมาเพียงแต่ว่าจำไม่ได้เพราะพ่อขับรถไปแต่เคยเห็นมีม้าและหญ้าตำรวจจึงพยายามเสาะหาสถานที่ที่น่าจะเป็นไปได้นั่นก็คือสนามม้าที่ห่างจากบ้านของนายเหยาไม่ไกลมากนักบริเวณโดยรอบของสนามม้าตำรวจได้พยายามหาศพขุดรื้อดูแทบทุกตารางนิ้วแต่ก็กลับหาศพไม่พบอย่าว่าแต่ศพเลยในตอนนี้อาวุธที่ใช้สังหารก็ยังไม่เจอนายเหยาเจิ้งหยวนยังคงให้การปฏิเสธไม่ยอมรับข้อกล่าวหาและยังไม่ปริปากให้การใดๆที่เป็นประโยชน์กับรูปคดีได้แต่ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองและพูดเพียงแต่ว่า นางอูหลุนยุ่นภรรยาเก็บเสื้อผ้าหนีไปแล้วจริงๆนานวันเข้าคดีนี้มันก็กลายเป็นข่าวที่สะเทือนขวัญชาวไต้หวันเป็นอย่างมากกระแสสังคมต่างก็ให้ความสนใจกับคดีนี้มันจึงเป็นแรงกดดันให้กับการทำงานของชุดสืบสวนมีพยานเป็นเด็กถึง2คนแต่ก็กลับหาหลักฐานและศพไม่พบอัยการจึงต้องยกสำนวนฟ้องไม่สามารถเอาผิดอะไรเพราะหลักฐานไม่เพียงพอนายเหยาเจิ้งหยวนจึงได้ถูกปล่อยตัวเป็นอิสระเปลี่ยนแนวทางการสืบสวนตำรวจลองพยายามตามหาคนที่พอจะรู้จักกับอูหลินยุ่นเพื่อจะได้หาเบาะแสทางอื่นบ้างโดยเริ่มจากที่ทำงานของเธอในบริษัทผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าแห่งหนึ่งแต่เมื่อไปถึงบริษัทดังกล่าวอูหลุนยุ่นกลับไม่ได้ทำงานในบริษัทอย่างที่เธอบอกกับผู้เป็นแม่เอาไว้แต่จริงๆแล้วเธอทำงานเป็นหมอนวดในร้านซาวน่าแห่งหนึ่งแถมเพิ่งเบิกเงินเดือนไปเมื่อไม่นานมานี้เองอีกด้วยมีพยานที่เป็นหมอนวดเพื่อนของเธอบอกว่าเพิ่งได้นัดกินข้าวกับคนที่คิดว่าน่าจะเป็นอูหลุนยุ่นตอนที่ทำงานเป็นหมอนวดอูหลุนยุ่นเธอได้ใช้ชื่อปลอมเมื่อเช็คในช่วงเวลาที่แม่ของเธอแจ้งความว่าลูกสาวถูกฆาตกรรมแล้วมันก็ดันไปตรงกับช่วงเวลาที่เพื่อนหมอนวดได้นัดพบเจอกับอูหลุนยุ่นถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆแสดงว่าอูหลุนยุ่นนั้นยังไม่ตายแล้วอูหลุนยุ่นหายไปไหนก็ไม่มีใครรู้เสียงปริศนาไม่กี่วันต่อมาตำรวจได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนที่เป็นหมอนวดโทรมาบอกว่าอูหลุนยุ่นนั้นติดต่อกลับมาและเธอจะติดต่อกลับมาอีกทีในวันพรุ่งนี้ตำรวจได้รีบไปที่บ้านของเพื่อนหมอนวดคนดังกล่าวเพื่อติดเครื่องดักฟังและบันทึกเสียงเอาไว้ตอน 3 ทุ่มมีโทรศัพท์เข้ามาเพื่อนหมอนวดของเธอยืนยันว่าเสียงที่ได้โทรเข้ามาพูดคุยนั้นเป็นเสียงของอูหลุนยุ่นเธอจำเสียงนั้นได้เพื่อนของเธอได้ถามว่าเธออยู่ที่ไหนเป็นอะไรไหมทำไมถึงไม่ยอมออกมาเสียงปริศนานั้นได้ตอบกลับมาแค่เพียงว่ามีเรื่องลำบากนิดหน่อยบอกอะไรมากตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้ฉันอยู่เกาสงและสายก็ตัดไปในทันทีหลังจากนั้นก็ไม่มีการติดต่อมาจากเสียงปริศนานี้เลยเสียงในโทรศัพท์จะใช่เสียงของอูหลุนยุ่นจริงๆหรือไม่ทำไมเธอไม่ออกมาทั้งที่มีข่าวว่าเธอถูกฆาตกรรมดังไปทั่วไต้หวันและถ้าเสียงนั่นเป็นเสียงของอูหลุนยุ่นจริงๆนั่นก็แสดงว่าเธอนั้นยังไม่ตายแล้วเรื่องของเด็กๆล่ะทำไมถึงพูดว่าพ่อฆ่าแม่หลากหลายคำถามหลากหลายข้อสงสัยจากสังคมมันถาถมเข้ามาจนตำรวจก็เริ่มสับสนก็เลยลองกลับไปที่จุดเริ่มต้นที่มาจากนางเฉินผู้เป็นแม่และหลานทั้งสองที่อ้างว่าเป็นผู้เห็นเหตุการณ์หากลองพิจารณาความเป็นไปได้ถ้าอูหลุนยุ่นยังมีชีวิตอยู่ล่ะมีบางอย่างที่ผิดปกติในเรื่องนี้ ถ้าหากเด็กวัย5และ4ขวบเห็นตามที่เล่ามาจริงๆว่าผู้เป็นพ่อทำร้ายแม่ถ้าเป็นความจริงภาพที่เด็กได้เห็นนั้นมันก็น่าจะเป็นภาพที่สยดสยองน่าดูแต่เด็กกลับเล่าเรื่องได้อย่างหน้าตาเฉยเหมือนกำลังเล่านิทานแต่ก็อีกนั่นแหละแล้วถ้าเด็ก 4-5 ขวบนั้นโกหกเขาจะทำไปทำไมมันก็เป็นคำถามที่ยากที่จะหาคำตอบแต่ถ้าหากย้อนกลับไปคิดดูดีๆปกติผู้ใหญ่ทะเลาะกันตบตีกันถึงขั้นลงไม้ลงมือฆ่าและหั่นศพเขาจะกระทำต่อหน้าเด็กที่เป็นลูกอย่างนั้นเลยเหรอมันก็ไม่น่าใช่อยู่เหมือนกันอีกทั้งในตอนที่เค้นสอบตัวสามีนายเหยาก็ไม่เคยปริปากพูดอะไรได้แต่ก้มหน้าร้องไห้ยืนยันคำพูดให้การว่าอูหลุนยุ่นหอบเสื้อผ้าหนีไปแล้วซึ่งมันดูก็ไม่มีพิรุธแต่อย่างใดลองทวนสอบชุดสืบสวนจึงได้ทบทวนเหตุการณ์ที่สอบปากคำพยานเป็นเด็กตัวน้อย2คนดูอีกครั้งจึงได้รู้ว่าทุกครั้งที่พยานตัวน้อยเล่าเรื่องจะมีนางเฉินอยู่ด้วยทุกครั้งและเมื่อตำรวจสอบถามอะไรก่อนที่เด็ก2คนจะตอบก็จะแหงนมองหน้านางเฉินอยู่เสมอตำรวจได้ลองเรียกพยานทั้งสองและยายเฉินกลับมาสอบอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นการแยกสอบปากคำผลที่ได้ก็ปรากฏว่าคำพูดของเด็กๆนั้นนางเฉินเป็นคนสั่งให้พูดตำรวจจึงเรียกนางเฉินมาสอบปากคำทันทีเพื่อที่จะได้บอกความจริงมาว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นยังไงกันแน่นางเฉินได้ให้การปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่เคยสอนให้หลานๆพูดแต่อย่างใดเลยจริงๆนางเฉินเธอเชื่อว่าลูกของเธอต้องตายไปแล้วเพราะถ้ารู้ว่าลูกไม่ตายไปจริงๆจะเข้ามาแจ้งความไปทำไมให้เป็นคดีและถ้าหากมันไม่เป็นความจริงนางเฉินเองนี่แหละจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จแต่ทางตำรวจก็เชื่อคำให้การของนางเฉินผู้เป็นแม่อยู่เหมือนกันในขณะนั้นเพราะคนที่ดูเป็นทุกข์เป็นร้อนที่สุดในคดีนี้ก็เป็นตัวนางเฉินผู้เป็นแม่แถมนางเฉินก็หมดเงินหมดทองกับการช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามในคดีนี้เมื่อคดีไม่มีบทสรุปหลักฐานอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุก็ไม่มีศพผู้เสียชีวิตก็ไม่มีแถมมีพยานยืนยันว่าเคยพบกับอูหลุนยุ่นอีกสุดท้ายก็ต้องปล่อยให้นายเหยาเจิ้งหยวนเป็นอิสระหลุดพ้นจากทุกข้อกล่าวหาไปในที่สุดหลังจากที่เหตุการณ์ผ่านไปได้ไม่นานลูกสาวคนเล็กของอู้หลุนยุ่นถูกรถชนอาการสาหัสทางตำรวจได้ไปขอร้องกับสื่อให้ช่วยประโคมข่าวว่าลูกสาวคนเล็ก4ขวบถูกรถชนอาการบาดเจ็บสาหัสเพราะตำรวจคิดว่าถ้าอูหลุนยุ่นยังมีชีวิตอยู่จริงๆเมื่อได้เห็นข่าวนี้หัวอกของคนเป็นแม่ยังไงก็ต้องปรากฏตัวอย่างแน่นอนแต่ที่สุดแล้วอูหลุนยุ่นก็ไม่เคยปรากฏตัวให้เห็นแม้แต่เงา คนเป็นแม่นางเฉินเธอได้พยายามหาพยานและหลักฐานใหม่ๆจ้างทนายให้รื้อคดีนี้ขึ้นมาและยังปักใจเชื่อมั่นว่าลูกสาวของตนถูกลูกเขยเป็นคนฆาตกรรมนางเฉินยังคงออกตามหาลูกสาวโดยหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้เจอหน้ากันอีกสักครั้งไม่ว่าอูหลุนยุ่นนั้นจะเป็นหรือตายคดีนี้ก็เลยค้างคาใจ ทั้งคนเป็นแม่และทางตำรวจก็ปิดคดีไม่ได้อีกด้วยเช่นกัน เรื่องราวทั้งหมดในคดีนี้ ผู้คนที่ติดตามข่าวต่างก็อยากที่จะรู้ความจริงกันว่าแท้ที่จริงแล้วอูหลุนยุ่นนั้นเสียชีวิตไปแล้วหรือยัง หรือถ้าหากยังไม่เสียชีวิต แล้วตอนนี้เธอหายไปไหน ใจคอของคนเป็นแม่ ไม่สนใจดูดำดูดีลูกตัวเองทั้งสองคนเลยหรอ หรือไม่อย่างน้อยๆก็ติดต่อบอกข่าวคราวกับนางเฉินผู้เป็นแม่ให้ได้รับรู้ข่าวสารบ้างก็ยังดี ส่วนตัวของนายเหยาเจิ้งหยวน ถึงแม้เขาจะพ้นผิดจากข้อกล่าวหา เพราะไม่มีหลักฐานที่จะมาพิสูจน์เอาความผิดกับเขาได้ แต่เขาก็ตกเป็นจำเลยสังคม และยังถูกมองว่าเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้อยู่ไปตลอด อูหลุนยุ่นจึงได้ถูกบันทึกว่าเป็นบุคคลที่หายสาบสูญไม่รู้ว่าเป็นหรือว่าตายไปแล้ว บทสรุปในคดีนี้จะเป็นอย่างไร ผมเองก็อยากรู้และเอาใจช่วยนางเฉิน อยากให้เขาได้เจอหน้ากับลูกสาวเสียที ไม่ว่าจะเป็นหรือตายสำหรับคนที่เป็นแม่ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ โดยที่ไม่รู้เลยว่าลูกของตัวเองหายไปไหน ยังมีชีวิตอยู่ไหม ผมว่ามันทรมานกว่าการที่จะได้รู้ว่าลูกสาวของตนเองได้เสียชีวิตไปแล้ว แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ อยากรู้บทสรุปของคดีไหมครับ และคิดว่าคดีนี้จะจบกันแบบไหน ถ้าอยากรู้ช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ผมสักคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจ แล้วผมจะได้เล่าให้ฟังกันต่อในตอนจบครับ ถ้ากดแล้วไปฟังกันต่อเลยครับ เวลาเปลี่ยนใจคนเปลี่ยนไม่มีคืนไหนเลยที่นางเฉินจะไม่นอนร้องไห้คิดถึงลูกสาว นี่มันเป็นเวลากว่า4ปีแล้ว ที่นางเฉินยังคงพยายามสืบหาลูกสาว หมดเงินกับค่าทนาย นักสืบเอกชน ค่ารถขุดดิน ขุดทุกที่ที่นางคิดว่าจะได้เจอกับศพของลูกสาว แต่แล้วในวันหนึ่ง หลังจากที่เหตุการณ์ผ่านไปได้4ปี ทางตำรวจก็ได้ข่าวแจ้งมาว่ามีเด็กแจ้งเกิดคนหนึ่ง โดยที่บัตรประชาชนของผู้เป็นแม่นั้นเป็นของอู้หลุนยุ่นในความเป็นจริง ในตอนนั้นตามทะเบียนราษฎร์ของทางไต้หวันนั้น อู้หลุนยุ่นเป็นบุคคลหายสาบสูญ ทางตำรวจจึงได้แกะรอยตามเบาะแส จึงได้รู้ว่าผู้ต้องสงสัยที่นำบัตรประชาชนของอู่หลุนยุ่นมาใช้นั้นอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งแถวไทจง ตำรวจได้เข้าไปบุกค้นอพาร์ตเมนต์ดังกล่าวก็ได้พบกับความจริงที่ว่าปริศนาทั้งหมดได้คลี่คลายอูหลุนยุ่น เธอเป็นคนนำบัตรประชาชนใบนั้นมาแจ้งเกิดเด็กคนนั้นเอง ใช่แล้วครับ อูหลุนยุ่น เธอนั้นยังไม่ตาย เธอพยายามปกปิดตัวตนของตัวเองมาตลอด4ปีจริงๆแล้วเธอได้มีแฟนใหม่แอบคบกันอย่างลับๆด้วยความสัมพันธ์ที่เป็นไปอย่างดี ความรักก็สดใส เธอตกลงปรงใจใช้ชีวิตกับแฟนใหม่คนนี้ เธอเลยหอบผ้าหอบผ่อน ทิ้งลูก ทิ้งนายหยาวมาอยู่กินกับแฟนใหม่ และตลอดเวลาที่เธอตกเป็นข่าวว่าเสียชีวิตในเหตุคดีฆาตกรรมนั้น เธอก็ได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดมาโดยตลอด แล้วก็ได้พยายามปกปิดข่าวคราวและเรื่องราวต่างๆ ไม่อยากให้ครอบครัวของแฟนใหม่ได้รับรู้ จะทำยังไงได้ล่ะก็ในเมื่อฉันมีสามีมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมเธอก็ไม่อยากที่จะให้สามีและครอบครัวได้รู้ความจริงว่าตัวเธอเองเคยแต่งงานและมีลูกด้วยกันถึง2คนแต่ในที่สุดแล้วอูหลุนยุ่นเธอก็หนีความจริงไม่พ้นนั่นก็เป็นเพราะว่าพออยู่กินกับแฟนใหม่เธอก็ได้มีลูกอยู่ด้วยกันและตามกฎหมายต้องพาเด็กไปแจ้งเกิดแล้วลงข้อมูลในทะเบียนราษฎร์ว่าพ่อแม่ของเด็กคนนั้นเป็นใครความมันจึงได้มาแตกในที่สุดช่วงเวลาที่รอคอยหลังจากที่อูหลุนยุ่นได้ปรากฏตัวนางเฉินผู้เป็นแม่ก็ดีใจเป็นที่สุดที่เธอได้รู้ความจริงเสียทีว่าลูกสาวของเธอนั้นยังมีชีวิตอยู่และใช้ชีวิตไม่ได้ยากลำบากอะไรแม่ผู้ทุ่มเทเพื่อตามหาลูกสาวมาอย่างยาวนานกว่า4ปีเธอได้กล่าวไปทั้งน้ำตาเมื่อได้เจอหน้าของลูกสาวเป็นครั้งแรกในรอบ4ปีว่า
สบายดีครับไอ้สัส
ก็จบกันไปแบบ happy ending นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าอูหลุนยุ่นจะ happy ด้วยหรือเปล่าแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นกันว่าอย่างไรในคดีนี้กันบ้างก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับส่วนตัวผมนั้นบอกได้คำเดียวเลยว่าแหม่ทำไปได้สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อบอกให้รู้ว่าคุณชอบคลิปนี้และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ